สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่มอนสิออกมา ออกมาข้างนอกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มาโรงงานยาสูบเด้อพี่น้อง นี่นี่บอนนี่แหละบอนแม่มอนมาโหลดคลิปกลางคืนค่ะ อันเด้ป้อมยามเห็นบ่ อ่าบอนแม่มอนมาโหลดคลิปกลางคืนนะ น่ารักสถานีนะ รักสถานีรักหานะ มื้อนั้นมานั่งในป้อมยามนี่แหละพี่น้องจนว่าหาทุ่ม <laughs> จังได้แล้ว อันนี้ป้อมยามของรปภเขา มาโหลดคลิปอยู่นี่แหละแต่ละมื้อค่ะ โรงงานยาสูบพี่น้องอันนี้ถ่ายให้เบิ่ง ออกมาข้างนอกแม่มอนสีออกมากินเพอ กินเพอมากับตะคิง แต่คิงเพิ่นจักสิกินหยังกับโอ้ มากินเพอข้างนอก เป็นโรงงานยาสูบ แถวบ้านแม่มอนแหละนี่ไปทางไหนกับบ้านพี่น้อง บ้านแม่มอนทางไปหันบ้านแม่มอนบอนรถเห็นบ่เห็นเห็นรถน่ะก็แม่น บ้านเลยแหละนะ เขาเอิ้นบ้านนาธาตุ จะเข้ามากินเฟอ ไอ้เด้ห่านขายเฟอพี่น้อง มากินอยู่ห่านนี่แหละ เห็นเด้ แม่ค้าก็เห็นเด้
อ่ะรถไหนลูกรถไหนรถตู้รถไหน
นี่แหละห่านห่านนี่แหละมากินนี่แหละ
โดย สบายดีพี่น้อง
พี่อิง โอเค พี่อิงจะกินยังลูก
มีกล่อง
กินมีกล่อง แม่ค้าตาหวานสบายดีพี่น้องให้แน่
เออสบายดี
<laughs> แม่ค้าก็สวยเด้อพี่น้องเอ้ย เออ นี่แหละ แม่มอนจะมากินอยู่นางกินมากินเฟอน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง มาเด้อมากินเฟอน้ำกันเด้อ เอฟ ซี ที่หักแฟนเมื่อทุกคนทุกคน
สบายดีพี่น้องมากินหมี่น้ำคิงนะพี่น้องเด้อ
ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศมาเด้อมากินเฟอน้ำกันเด้อ
มีกล่องพี่น้อง
พาร้านออกมากินข้างนอกบุอยากเขาพี่น้องเอ้ย เป็นอันเมื่อยๆเพี้ยๆบ่ฮู้ว่าเป็นหยังบ่ฮู้ <laughs> เป็นน้ำบ่อยากเขา มาเด้อมากินเฟอน้ำกันเด้อ มาทุกผู้ทุกคนเล็กมิกกี้ซาลี่ เอ้ยพินเอ้ยบูงาแล้วก็วางโซนเฮ้ย เป้เพนมาเด้อเฮ้ยกินเตียงเด้อเฮ้ย ลูกๆหลานๆหมดทุกคนเพ้อถ้วยเดียวเอิ้นหมดประเทศ <laughs> เพ้อถ้วยเดียวเอิ้นหมดประเทศมากินกันพี่น้อง ขอบมกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้กำลังใจแม่มอนเด้อที่อยู่ข้างๆแม่มอนขอบใจหลายๆที่บ่ป้าบ่ถิ่ม คิงน้อยแล้วก็แม่มอนขอบใจเด้อพี่น้องเด้อบุญคำมุนสู้อย่าจะเก่าเท่าใส่หัวให้พวกเจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อปีใหม่ได้รับแต่สิ่งดีๆพรดีๆเด้อบุญคำมุนสู้ หมดทุกผู้ทุกคน มา มามามากิน เจ้าคิงเพิ่นกินมี
พี่มีกล่อง
กินมีกล่อง
เอ้ยแม่เอาผักให้เจ้า
แซ่บ
แซ่บบ่
ค่ะแซ่บ บอกคำมาจอดดิ โอ้ยว่าเพิ่นเจ้าคือแซ่บแท้เต้วบ่เป็นหิวข้าวบ่บ่ได้แซ่บได้
แซ่บก็กินเลย อืม
แซ่บกว่าห่านนั่นล่ะวะ
เออ
บ่คำ โอ้ยเต้วแซ่บเบิดอะไรวะ
อืม เออน่ะข้างหน้ามันแซ่บแต่แซ่บ
แม่น
อืม
แต่นี่แซ่บบ่ของเฮาค่ะ
แซ่บ
นะ
อืมแซ่บนัวนี่
บ่
อืม รสนี่แซ่บ เขาไม่ได้เติมยังเลยนี่พอดีเลย เขาไปเติมน้ำปลายังเลย
เขาเขากระปุ้งรสนี่ตลอดแหละเขาขายของมือกัน
เขาไม่ได้ปรุงยังเลยพอดีเลยน้ำพอดีเลย
เออบ่เค็มบ่จางบ่บ่ดิ
ไม่ได้ใส่น้ำปลาไปใส่ยังพอดี พอดีเลยไม่ได้ปรุงน้ำปลา
มันบ่คำมาจอดกินหาถ้วยโอ้ยแซ่บเลยเจ๊ว่าแซ่บมา
จะได้นางคำคนยังไม่ได้กินฝีมือเพิ่นจังเถื่อได้นางคำนะ
มากินลองเบิ่ง
คนบงประเทศกับเขาบ่แซ่บ อืม
<laughs> เออ
ขายกับเขาเฮ็ดกับเขาบ่แซ่บ
บ่ ลองเบิ่งกับข้าวเฮาอบไก่วันนั่นน่ะสิมาเอาว่า สั่งวันเกี่ยวข้าวว่าสิมาเอาคันเฮาเฮ็ดเนี่ยไปซื้อให้โตหนึ่ง บ่มาเอาเลยนี่
อบไก่บ่นะฮะ
เอออบมื้อบางเช้านี่นะแล้วว่าเราสิมาเราเกี่ยวข้าวอ่อนเออเอาเมียนให้เฮาเด้อเอื้อยว่ะบ่มาซื่อๆโอ้ย เอาเลยซื้อมาจะเจือ
ทงเท่าได้นะ
ห้าพัน
อืม
ปกติเฮาบ่เฮ็ดดอกพุ่นวันจันทร์พุ่น เฮ็ดแล้วเราสั่งเฮาเฮ็ดบัด ตอนเช้าว่าได้ขายอยู่ของกินน่ะเฮาไปผัดบ่ขายบ่ขายเพิ่นเพิ่นสั่งเนาะเฮาก็บ่ขายเฮาก็บ่กล้าเพิ่นบ่มาเอาบัดนี้เฮ็ดเซยอยู่เฮา
อืม
นี่เนี่ยเอาเฮาก็ขายข้าวของไป สาวพัน
สั่งเพิ่นบ่มาเอาเนาะ
เออบ่มาเอาคนในบ้านนี่แหละเฮาบ่จื้อเขาก็ยาได้ว่ะ
สั่งให้เฮ็ดก็มาเอาแล้ววะ
เออ
เฮาบ่ได้ขายมันก็เสียของเฮานะ
เอากันนั่นแหละ หากอกไก่เนี่ยบ่ไปยังดอกบืนกับเบิดดอกตอนเช้า
ก็เสียซื่อๆแล้ว
เจ้าซื้อไปใส่บาตร มื้อเช้าก็ อันเสื่อมปลาทูสองโลหมดเขามาเอา มันข้าวหวดหนึ่งเซ็ต
อืม
แมงวันมันมามันกะปิเด่น ปืนซื้อเนื้อติดก่อนมันมีแบบนี้แต่ปกติสิบ่มีมันนี่มีแมงวัน
คือนั่นมาติดกัน
อ้าว
ไม่วันหลาย
อ้าว โอ้หากะมีมื้อนี้เด้แมงวันนี่
อันน้ำส้มให้เอื้อยน่ะ หาโมงอ่ะพอดีหาโมงจับ น้ำมันไหลแห้งอยู่บ่อยู่นี่ฮะ
เออแม่อยู่ได้ มื้อหนึ่งมาเทื่อหนึ่ง
คือว่าแล้วมันต่ำเนาะมันต่ำมันเลย
อืม
มันค่อยเด้
กองแล้ว ไปกองแล้วก็สบายอย่างนั้นสบายแบบนี้ ฮอดค่าจ่ายแล้วอีกแล้วนี่
บ้ามือมันวะเขาเปิดมาเออ
เออบ้ามื้อมา
มือหนึ่งเปิดมาทางใต้มือหนึ่งเปิดไปทางเหนือ
เออโอ้
อืมเดี๋ยวนั้นได้น้ำบ่ทั่วถึงกันเด้
อืม
อ่างมันน้อย อ่างเก็บน้ำมันน้อย บ่ทั่วถึงกัน
บ่เปลืองไปได้ดอก
จ้ะ มันยังแซ่บอยู่ แซ่บประสันยังแซ่บอยู่ <laughs> แซ่บกับแซ่บมันเนาะเธออะไรสั่ง
เออ
ฉันบ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บกินเถื่อเดียวแล้วก่อน
แม่นแหละ อันนี้แหละ
พักอันนี้เขาบ่มักพักมันนะเอาไปซื้อแล้ว
เออ
เขาก็ชอบบ่มัก คันมันแซ่บน้อยก็กินมันแซ่บ
นี่แหละเอาคือกันนั่นแหละ
อืม คันบ่แซ่บนะขายเต็มถ้วยบางไงเขาก็บ่กิน
เออ
เถื่อเดียวขอแล้วโลดเขาบ่กินอีก
บ่ฟันว่าแซ่บว่าฮัก ก็เห็นอยู่บ้านกินห่านน่ะ ว่าสิอันลงมันลองซิมเบิ่งลองซิมเบิ่งว่าโอ้ยแซ่บอีหลีเพิ่นว่า
อืม อืม
อ่า มันย่องได้แซ่บอีได้เจ้เอ้ยเพิ่นว่า
อืม
มันนัวแบบนั้นหั้นนะ
น้ำปรุงนัวแล้วแซ่บ
พอได้ขายอยู่ เอาใส่เอาซื้อข่อยเอาซื้อข่อยอัน อันหนึ่งเศร้าพันตัวน้อยอันสิบห้าเอาใส่หมดหมดสองข่อย
ต้มโคยโคยงัวให้มันก็
ข่อยงัวได้เขาบ่ได้เอาหมูได้
เออโคยงัวเนี่ยมันแซ่บต้มกระดูกงัวโคยงัวน่ะ
เอา เอาหมูเขาบ่เอาจักเทื่อเขาจะมันขิวมันจะเสียลูกค้า
โอ้ยบ่แซ่บได้หมูอย่าเฮ็ดได้หมูน่ะ
เอา เอาบ่เคยเอาจักเทื่อ เขาซื้อมาสวรรค์มื้อเช้ามื้อนี้มื้อแลงเขาก็เมื่อน่ะเมื่อตอนเช้าเพิ่นเมื่อแต่เช้ามาต้มเอามาต้ม
ซื้อกระดูกโคยงัวน่ะแหละมันแซ่บมันนัว
เอา สามสิบพันแล้วใส่เขาใส่สองข่อยโลด สองมื้อเด้ส่วนเขาต้มมื้อแลงนี่วันจันทร์วันอังคารเขาเปลี่ยนใหม่ได้สองมื้อได้เขาเท่านั้น
เออ
เขาบ่เอาหลายมื้อได้
อืม
อ่า เขาบ่เป็นหลายมื้อคือเขา เอาเฮ็ด
นางคำเพิ่นเอาหยังต้มน้ำเพอเพิ่น
ต้องเลยเขากับโหน้ำมัน
บ่ว่าจะเอาหมู
บ่จัก
หมูบ่แซ่บ ต้องเอางัวกระดูกงัวแซ่บ
แม่นแหละ
มันนัว กระดูกควายก็บ่แซ่บ
ว่าอันแบบมันกระดูกงัวเผาเขาได้นี่นะ อ่าข่อยมันนี่แหละ
อืม กระดูกโคย
หนึ่งเศร้าพันเออ
จักพันเขาขาย
อันหนึ่งเศร้าพันอันน้อยน่ะสิบห้า ที่เขาก็ซื้อสองเอามาใส่สองมันมันโลด
เออ
อ่ะ
โคยก็แพงอยู่เนาะ
บ่อน แพงได้ข่อยน่ะ
เออ
อ่า
อาคลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้ออย่ากดไลค์กดแชร์ช่องน้องคิงยายหมอนพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
แต่ก็สามสิบห้ามันสามสิบซื้อมือหนึ่งน่ะอ่า
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องคิงยายหมอเด้อพี่น้องเด้อ บาย